สวัสดีครับผม Nost-Society นะครับผม วันนี้ก็จะมารีวิวหรือ unbox นะครับ เป็นเว็บแคมราคาถูกนะฮะ ว่าเว็บแคมราคาถูกนั้นจะคมชัดขนาดไหนนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่นี่ฮะที่ผมถือไว้นี่นะครับ เป็นเว็บแคมที่ราคาถูกมากนะครับ ความคมชัดก็อยู่ที่HD นะครับ2หรือว่า 2K นะครับ ตัวนี้เป็น hoco ใช่ไหมฮะยี่ห้อ hoco DI06 นะครับ ผมก็ไปดูรีวิวมาว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงบ้างนะสรุปแล้วว่ามันชัดดีนะ มันชัดมาก ชัดมากด้วยก็เลย น่าสนใจนะครับ ตัวนี้ นะฮะ น่าสนใจมากนะครับ นี่ฮะ ดูรูปกล่องไปก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ฮะ นี่ 2K นะครับ 2K แน่นอนนะครับ นี่ เดี๋ยวดูกล่องข้างในกันนะครับ หมดแล้วนะ ไม่มีอะไร นี่ก็กันชื้น ก็จะมีคู่มือนะครับ คู่มือ มาให้ นี่ไม่มีอะไร คู่มือ นะครับ ก็ในกล่องก็จะมี แค่นี้นะครับ มีสาย USB แล้วก็กล่อง มาให้ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ ปิด หน้ากล้องหน้าเลนส์ได้นะครับ นะฮะ ไม่มีอะไร สายดูที่ว่าเขาให้มายาวพอสมควรนะผมว่า ก็น่าจะพอแหละ นี่ครับ สายจากที่ประมาณเมตรครึ่งนะครับ ประมาณเมตรครึ่ง ไม่รู้จะถึงไหม ของผม อาจจะได้ไปซื้อสายต่อมา หรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองนะครับ นี่นะครับ ก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีปุ่มเปิด มีปุ่มปิดนะฮะ นี่ครับ ก็จะบอกว่า 2K นะครับ Full HD นะครับ ตัวนี้ ก็ไม่มีอะไรนะ ไม่มีหมดแล้วทั้งกล่องมีแค่นี้ เดี๋ยวเรามาดูตอนติดตั้งนะครับ ว่าจะคมชัดขนาดไหน โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ณ ตอนนี้ก็คือใช้ตัว hoco เลยนะครับ ที่ผมให้เห็นหน้าผมเนี่ย ณ ตอนนี้ใช้ hoco นะครับ เป็นลักษณะนี้ ทีนี้พอเสียบก็ไม่มีอะไรมาก คือเสียบ USB ก็คือใช้ได้เลยนะครับผม เปิดเข้า USB แล้วเรา add กล้องเข้ามาเนี่ย แล้วก็ใช้ได้เลยนะครับ เนี่ยเราก็กดบวกมา ตรงนี้แล้วก็มา video capture นะครับ ตัวนี้นะครับ พอมาวิดีโอตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวคลิกแล้วก็เลือก ก็จะเป็นชื่อโดยตรงเลยนะครับ เวบแคมนะครับ ตรงๆเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมา ให้เลื่อนลงมานะครับเนาะเลื่อนลงมาเราก็จะเจอปรับอันแรกเลย อันแรกมันจะไม่ใช่ custom นะครับ จะเป็น default นะครับ ค่าตัวนี้นะครับ ให้เราเลือก custom นะครับ พอเลือก custom เนี่ย ถ้าคอมใครไม่สะดุดก็ให้เลือกตัวนี้นะครับ เพราะกล้องตัวนี้เขาจะติดไว้อยู่ว่า 2K 2K ก็คือ200 เอ้ย 2560คูณ1440 นะครับ คือ 2K เนาะข้างกล่องเขาจะมีบอกไว้อยู่นะครับ แต่ถ้าใครปรับแล้วนะครับ สะดุดนะครับ ก็ให้เลื่อนมาตรงนี้ HD คือความละเอียดอยู่ที่ 1080 นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ 1920คูณ1080 นะครับ ถ้าเครื่องของใครสะดุดนะครับ เวลาค่าปรับ 2K แล้วสะดุดก็ให้เลื่อนมาตัวนี้ จะได้ 2 ตัวตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เลื่อนลงมาตัวนี้รับได้ที่เป็น rate อยู่ที่ 30 เฟรมนะครับ ผมก็ปรับไว้ที่ 30 เลยนะครับผม ส่วนตัวแรกเนี่ย video format จะผมไม่แน่ใจไฟล์ผมใช้ตัวแรกเลยนะครับ ส่วน Color Space ตัวนี้ผมใช้ 709 นะครับ แล้วก็ Color Range เนี่ยผมใช้ Full นะครับ Buffer ผมใช้ Auto นะครับ ตัวนี้ นอกนั้นผมก็ ไม่ได้ปรับนะครับก็ตัวนี้ด้วย ต้องติ๊กนะครับหากเรามีไมค์ที่เราต้องใช้ แยก ไม่งั้นเรามันจะ วิ่งไปที่ไมค์ตัวเว็บแคมนะครับ แล้วก็ ตั้งตัวนี้ผมใช้ไมค์ตัวนี้อยู่นะครับเนี่ย ไมโครโฟนตัวนี้อยู่ AverMedia นะครับผมใช้ตัวนี้ ตั้งเสร็จก็โอเคนะครับมันก็จะเป็นลักษณะนี้ แล้วก็ให้ผมให้ไปปิด ไปที่รูป ลำโพงตัวนี้มุมขวานะครับไปที่ sound แล้วก็ให้ไปปิดที่ ตัวนี้ด้วยนะครับไมโครโฟนเว็บ คือไม่ต้องให้มันได้ไม่ต้องให้มันใช้นะครับมันจะ auto เข้ามาทั้งสอง มันจะอัตโนมัติมาที่ไมค์ เวบแคมเลยเราปิดเลยนะครับ ไม่ให้ใช้งานนะครับ double click แล้วก็ disable ไปเลยนะครับ dis ตัวนี้กดตัวนี้ตอนแรกมันจะเป็นตัวนี้ใช่ไหมแล้วก็เลือกเป็นไม่ให้มันทำงานปิดไปเลยนะครับ คือเราจะไม่ใช้ไมค์ของเว็บแคมนะครับ เราปิดไปเลย double click เนาะ double click เสร็จแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็กดเลือกไม่ให้ทำงานแล้วก็ apply กดโอเคนะครับ มันก็จะเหลือไมค์ที่เราต้องการที่ใช้งานตัวเดียวนะครับ แค่นั้นกดโอเคไป นะครับผม ไปอย่างรวดเร็วเนาะ ส่วน ใครปรับตั้งอะไรนั้นก็อยู่ที่ความสว่างของแต่ละท่านเนาะ ว่า ไฟมีไฟสตูมีไฟอะไรส่องบ้างเพราะว่าด้านหลังผมเนี่ย เป็น background สีเขียว ผมก็จะปรับประมาณนี้ตัวด้านล่าง ผมจะปรับประมาณนี้นะครับ สีเขียว ผมจะใช้ตามนี้นะครับมันก็จะออก นิดๆหน่อยหรือเปล่านะครับเดี๋ยวค่อยไล่ปรับอีกทีหนึ่งถ้ามัน บางทีมันอยู่ที่ความสว่างด้วยผมว่านะ เพราะไฟผมมันไฟไม่สว่าง สักเท่าไหร่ เดี๋ยวผมต้องซื้อไฟมาใส่ color นะครับ color key ผมก็ใส่ไปหลายตัว แล้วก็ตัวนี้สำคัญเลย ครอบ ซ้ายขวาบีบซ้ายขวา เพราะว่าเลนเว็บแคมตัวนี้มันค่อนข้างจะกว้างนะครับแต่ว่า ด้านหลังผมเนี่ย ผ้าสีเขียวเนี่ยผืนใหญ่มากนะกว้างประมาณ2 เมตรซ้ายขวาเนี่ย มันยังเห็นนะ ระยะขนาดติดหลังเก้าอี้เลยนะ มันยังเห็นด้านข้างผมอีกอ่ะ โอ้กว้างมากเลนกว้างมาก เลยต้องบีบนะครับเนี่ย ซ้าย430ขวา505นะครับบีบ เพื่อทำครอปให้เหลือแค่ช่องนี้นะครับ โอเค นี่ก็คือลักษณะของ hoco นะฮะดูมือผมได้ hoco นะครับ ความคมชัดเป็นไงฮะ นี่ห่างกันประมาณสัก10 เซนได้ป่ะ อันนี้ใกล้ๆเลยประมาณ 2-3 เซนนะครับนี่ ห่างๆเดี๋ยวผมเนี่ยก็ประมาณเท่าไหร่60 เซน70 เซน ยื่นมือนะครับสุดแขน เดี๋ยวประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูเทียบกับของ Logitech 720 นะครับ นี่ตัวนี้จะเป็น Logitech มันก็จะออกประมาณนี้สีมันจะออก มันคนละอย่างกันนะสี อย่างว่านะ มันคุมแสงยากด้วยผมอะแล้วสีมันออกซีดๆนิดนึง นะฮะ แต่มันก็โอเคแหละ แต่ผมอยากเปลี่ยน ดูแต่ความแตกต่างนี่ hoco Logitech ผมว่าถ้า Logitech น่าจะเป็นเอาสัก 1080 ขึ้นไปหรือ 2K นะผมว่าน่าจะโอเคเลย น่าจะสวยแต่ราคาก็น่าจะขึ้นหลักพันนะครับ ลืม โอเค เนี่ย เดี๋ยวเนี่ย สีมันแตกต่างกันเลยนะ เนี่ย อันนี้ของอันเนี้ย เป็น hoco นะครับตัวเนี้ย เนี่ย hoco อันนี้ hoco อันนี้ Logitech นะครับ ใช่ไหม นี่ครับ นี่ hoco นี่ Logitech จะไม่ชัดอ่ะเพราะมัน720อันนี้เราก็ต้องเข้าใจ พอเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้ 2K มันก็ นะ 2K ผมว่ากล้องราคาไม่เกิน700ชัดขนาดนี้ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาดูว่า มันจะคงทนขนาดไหนใช้ระยะยาวแล้วจะเป็นยังไงนะครับ แล้วผมจะแก้อีก ที่ผมเคยบอกไป part ก่อน ที่ว่าจะมีสัญลักษณ์ปุ่มปิดนะฮะจริงๆเป็นแค่ปุ่มปิด มีไฟสีแดงขึ้นตรงข้างกล้องเฉยๆนะครับ แล้วก็ซ้ายมือตัวกล้องที่เป็นรูปลักษณะโค้งๆตัว V ก็คือเป็นไฟแสดงสถานะการทำงานนะครับผม เนี่ย ปิดตัวนี้ไป ก็จะเป็นลักษณะนี้ นะครับนี่เปิดเทียบให้ดูเลยนะครับ เปิดเทียบให้ดูว่า ของ hoco Logitech แต่ก็ hoco มัน 2K Logitech 720 มันก็เลยจะค่อนข้างจะแตกต่างกันเนาะ จริงๆก็ ผมชอบนะ ราคาไม่แพงด้วย ลดต้นทุนเรา สำหรับคนที่เพิ่งทำนะครับ ผมทำบ้างโหลดบ้างอัพบ้างก็เลยเอาต้นทุนต่ำๆก่อน หากช่องเรามันเติบโตแล้วค่อย up level ขึ้น ความคมชัดขึ้น เป็นมาตรฐานที่ดีขึ้นนะฮะ ตอนนี้เราก็ ค่อยๆก้าวแล้วก็ใช้ของที่ราคา ประหยัดไปก่อนนะครับ ดูแล้วความคมชัดโอเคนะครับ Property นะครับ นี่ผมเปิดให้ดูอีกครั้งหนึ่ง นะครับ อย่าลืมติ๊กตามนี้นะครับ นี่ปรับตัวนี้ หากปรับเป็น 2K แล้วสะดุดก็ปรับเป็น HD นะครับผม กดโอเคไป ฟิลเตอร์นี่ก็ประมาณนี้ ก็ให้ไปดูว่า background ของท่านเนี่ย เป็นสีอะไรก็เลือกนะครับ ผมเป็นสีเขียว ผมก็จะใช้เบอร์นี้นะครับ ก็รีวิวเวบแคมราคาถูก ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ใครที่กำลังหาเวบแคมเอาไว้คุย เอาไว้สื่อสาร ผมว่าตัวนี้โอเคเลย แล้วก็ราคาไม่เกิน 700 บาทนะครับผม ผมชัด เห็นหน้าชัดเจนนะครับ ตั้งความละเอียดได้นะครับ 2 ค่าเนาะ ส่วนใครสงสัยตรง OBS ก็สอบถามกันได้นะครับ ถ้าใครสงสัยข้างหน้าผมจะมา บอกวิธีในการ ตั้งค่า OBS นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะฮะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ ผมด้วยนะครับ ช่องน้อยๆ นานๆทำที นานๆโหลดทีนะครับ บางทีก็ มีงานประจำมันก็เลยทำบ้างไม่ได้ทำบ้างนะครับ ก็เลยอาจจะ นานๆมาทีคลิปนะครับผม ก็ จบเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวก็ไปเรื่อยยาวๆนะฮะ ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ